มาถึงกระเป๋ารุ่นหนึ่งที่ช่วงนี้มีคนเอามารีวิวแล้วก็พูดถึงกันเยอะมากๆค่ะในกลุ่ม Freitag ประเทศไทย นั่นคือกระเป๋ารุ่น Laura F71 นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มิ้นชอบมาก คือใช้มาแล้วประทับใจมาก ใส่ของได้เยอะค่ะ ใบไม่ใหญ่ไป เยอะกว่า jamie นะคะ ใส่ของได้เยอะกว่า jamie ค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือทรงอะ lady มากๆเลยนะคะ จะสะพายเป็นแบบว่าควงแขนเป็นคุณนาย หรือว่าจะคาดเอวก็ได้ จะสะพายไหล่ก็ได้ค่ะ มาดูที่ดีไซน์กันบ้างนะคะ ตรงสายสะพายเนี่ยเขาจะสามารถปรับระดับได้ค่ะ โดยการปลดล็อกเข็มขัดตีนตุ๊กแกออกนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ปรับความยาวได้ค่ะ แต่ที่เขาให้มันแยกออกจากกันได้อย่างนี้ก็เพราะว่ามันจะได้เอามาเป็นตัวคาดเอวได้นะคะ เดี๋ยวทดลองคาดเอวให้ดูค่ะ ที่บอกว่าใบนี้จุของได้เยอะนะคะ ด้านหลังมี1ช่องซิปค่ะ ด้านในบุเป็นผ้า เปิดมาก็เจออีก1ช่องซิปค่ะ และด้านในก็มีอีก1ช่องซิปค่ะ นอกนั้นก็เป็นพื้นที่โล่งเนาะ สำหรับคนที่ชอบจัดระเบียบของในกระเป๋านะคะ รุ่นนี้ถือว่าเหมาะที่สุดเลยค่ะ สายยาวตลอดทั้งสายนะคะ 90 เซนค่ะ ขนาดความสูงของกระเป๋า 12 เซนค่ะ ขนาดความยาวของกระเป๋า 23 เซนค่ะ และก็ก้นกระเป๋ากว้าง 7 เซนค่ะ รุ่นนี้เลิกผลิตไปแล้วนะคะ ก็เป็นที่น่าเสียดายมากค่ะ เพราะว่าทรงมันเหมาะกับผู้หญิงมากจริงๆ แต่ในกลุ่มขายในประเทศไทยมันก็ยังมีมือสองขายอยู่นะคะ เรทราคาก็อยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทถึง 5,000 กว่าบาทค่ะ แล้วแต่สภาพ ก่อนที่จะซื้อกระเป๋า laura ทุกครั้ง จากประสบการณ์ที่มิ้นซื้อมา 3 ใบนะคะ มิ้นแนะนำว่าให้ขอผู้ขายลงรายละเอียดของตีนตุ๊กแกก่อนค่ะ เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยมิ้นซื้อมาแล้วก็หลุดหายไปแล้วค่ะ ส่วนของตีนตุ๊กแกมันจะเป็นส่วนที่ชำรุดได้ง่ายที่สุดเลยนะคะ อย่างใบนี้นะคะ ตอนแรกที่ดูในภาพมันก็สมบูรณ์ดีค่ะ แต่พอซื้อมาใช้แค่2วันตีนตุ๊กแกหลุดหายไปเลยจ้า 1 อันค่ะ ถ้าจะซ่อมก็ต้องเสียเงินอีก 750 เราก็ไม่ซ่อมดีกว่านะคะ ใช้แบบนี้ไปแล้วกันเนาะ คลิปนี้ไม่ได้ป้ายยาให้ทุกคนอยากจะช้อปปิ้งแต่อย่างใดนะคะ เป็นเพียงแค่คลิปรีวิวของสะสมของมิ้นเองค่ะ ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ในการช่วยตัดสินใจเลือกกระเป๋า ก็ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็รอติดตามคลิปหน้าค่ะว่าจะรีวิวรุ่นไหนไปแล้วค่ะ